สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง NeedtoKnow นะครับ วันนี้ผมมีช่องทางหารายได้พิเศษมาฝากคุณผู้ชมกัน นั่นก็คือการถ่ายคลิปนะครับ คลิปที่ว่าคืออะไร คือคลิปที่มีรถขับอยู่แล้วเขาไม่หยุดให้คนข้ามถนนบนทางม้าลายครับทำแค่นี้นะครับ คุณก็จะได้เงินรางวัลจำนวน 20,000 บาทไปใช้กันแบบสบายๆ วิธีการก็ง่ายๆครับ แค่ถ่ายคลิปอย่างที่ผมพูดไปนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลผ่านทางศูนย์โซเชียลมีเดีย เพจอาสาตาจราจร มูลนิธิเมาไม่ขับครับ สนับสนุนโดย Howdenmaxi บริการทุกด้านประกันภัย มติประชุมคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ได้มอบหมายให้สถานีตำรวจทั่วประเทศ ตรวจสอบทางม้าลาย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งการทาสีทำแถบชะลอความเร็ว ติดตั้งไฟสัญญาณจราจรควบคุมทางข้าม รวมทั้งพิจารณากำหนดอัตราความเร็วในเขตชุมชน จะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง กับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับทางม้าลาย เช่น ไม่จอดให้คนข้าม ปรับไม่เกิน 1,000 บาท แซงบริเวณทางข้าม ปรับ 400-1,000 บาท จอดรถในทางม้าลาย ปรับไม่เกิน 500 บาท รวมทั้งบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิด ข้อหาที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะ 10 ข้อหาหลัก เช่น ฝ่าไฟแดง ย้อนศร ขับรถเร็ว เมาแล้วขับอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับผู้พบการกระทำผิด รถไม่หยุดให้คนข้าม หรือรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรที่ทางม้าลาย สามารถถ่ายคลิปแล้วส่งให้ตำรวจเพื่อดำเนินการตามกฎหมายได้ โดยให้ส่งมาที่ศูนย์บริหารงานจราจร ผ่านช่องทาง เพจศูนย์โซเชียลมีเดีย ศปกตร เพจอาสาตาจราจร มูลนิธิเมาไม่ขับ หรือ Facebook จสร้อยและสวพ91 โดยคลิปที่ตำรวจได้รับนะครับจะถูกส่งต่อให้สถานีตำรวจพื้นที่ ติดตามดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด รวมถึงส่งไปพิจารณาในโครงการอาสาตาจราจรประจำเดือน ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลสูงสุดเดือนละ 20,000 บาท ทั้งนี้นะครับการรับเงินรางวัลจะมอบต่อเนื่องทุกๆ ต้นเดือน เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเกิดการตื่นตัว และการมีส่วนร่วม หากได้รับผลตอบรับดี จะดำเนินการต่อเนื่องไปแบบไม่มีกำหนดครับ สุดท้ายนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถึงแม้เราจะใช้ความระมัดระวังสูงสุดในการขับรถ และขับตามกฎจราจรแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีครับว่าอุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับมันคงดีที่สุดถ้าเราจะมีประกันภัยรถยนต์ เอาไว้ครอบคลุมค่าเสียหายเวลาที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน อย่าง Howdenmaxi ที่ให้บริการทุกด้านประกันภัย รายละเอียดสามารถกดดูได้ใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมมา NeedtoKnow กันใหม่ทุกวันพฤหัสบดีตอน1ทุ่มตรง ทาง Auto Info ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ